โอ้ มีคนบอกว่า จะมีปัญหาเรื่องเลขศูนย์กับตัว โอ ไหม นั่นไง เราเพิ่งเริ่มใช้แท็ก ก็มีปัญหาแล้วเหรอ อืม ทุกคนคงไม่มองศูนย์เป็น โอ ไหมครับ หรือทุกคนจะมองศูนย์เป็น โอ
อันนี้ดีนะ
เฮ้ยอะไร มึงนี่นะ หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ ดูเลยนะนะ ทุกคนคงไม่มองศูนย์เป็น โอ ใช่ไหมครับ โอ พิมพ์ใหญ่กับศูนย์ เปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามแล้วครับ ตัวหนึ่งสองสามมันไม่น่ารักครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดมันเท่กว่า ไม่หรอกมั้งเนาะ ใครเขาจะมองศูนย์เป็น โอ ใช่ไหม ก็ลองดูอนาคต ขนาดพัสดุมาส่งแล้วครับ ยังมี ยังยังมีสระแอกับสระเอมาได้เลย มีคนเห็นด้วยกับจีลูกพระเจ้าตากเห็นด้วย <laughs> ไม่เอาจีลูกพระเจ้าตากพี่พัดไม่ได้ อืมเดี๋ยวขอนั่งอ่านปัญหาก่อนครับ มีมีใคร มีใครสามารถพิมพ์ปัญหาของ ชื่อแท็ก sgza ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้ไหม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูปัญหากัน
If I lose myself, I will see how.
มันเหมือนเว็บเถื่อน โอ ใหญ่กับศูนย์ก็คล้ายๆกัน เหมือนเว็บพนันบอล เหมือนเว็บพนันบอลคือปัญหา นึกว่าเว็บเกม ที่รู้ว่าเจ้าตาก เหมือนเว็บพนัน ปัญหาคือเหมือนเว็บพนันเหรอ อืม มันคงไม่มีใครพิมพ์ โอ โอ เจ็ด หรอกนี่ว่านะ ปัญหามันคงไม่ใช่อยู่ที่ โอ โอ เจ็ด ปัญหามันน่าจะอยู่ที่เป็นเว็บพนันเหรอ
มึงจะทำเป็นพนันเหรอ
ไม่ กูทำแท็กใหม่เว้ยเพราะว่าแท็กเก่ามันปัญหาเยอะจัดๆอะ แล้ว มีคนบอกว่าแท็กนี้มันเหมือนเว็บพนัน เอส จี ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด มึงว่าไง
อะไรนะ
เอส จี ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
มึงทำอะไรกันแท็กอะไรวะ
แท็กกูไงไออันอันเดิมมันพัสดุมาส่งแล้วครับมันมีคนไปขายของกันนั้นนะเพราะคนคิดว่ามันหมายหมายถึงขายของจริง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มันมีเรื่องสระเอสระแอด้วย
เรา
เอส จี ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะ
โคตรเด็ก โคตรเด็ก
ไม่แต่มีคนบอกว่ามันเหมือนเว็บพนันเว้ย
อืมเหมือนอยู่
จริงเหรอ เราเอาไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิด
เดี๋ยวค่อยคิดเหรอ
ให้คนเสนอมาอย่างนะ
ให้คนเสนอแล้วคนเสนออะไรจะปั่นจัดจีลูกพระเจ้าตากเงี้ย เออ อืม
จีเป็นหมา
จีเป็นหมา
ปากหมา
เซฟเป็น ชาติหมา
จีปากหมาก็ได้ทุกคน
จีบักหมาอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาใช้กันจริงหยุดเลยนะ
จีเป็น
เว็บพนัน เซฟ
จีคือ อุปกรณ์ เนี่ย จี
อืม
จีเจ็ดยอด
จีเจ็ดจออะไรโคตรทะลึ่ง
นี่อะไรวะทะลึ่งไงวะ
ไม่รู้ว่าจะทะลึ่งตัดอะไร
อะไรวะ
ดูลามกอ่ะ
มันเป็นชื่อแบบ พระวัดแม่เหรอ
ฮะ
เจ็ดยอดแบบที่มียอดเยอะ
เออทำไม
ๆรู้ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือน อีกละ ทั้งวัน
พักไงซีรีส์มัน ใช้สมองเยอะในการแบบ
ก็แย่ละเซฟ
ซึมซับ ก็ดีเรื่องนี้ก็ดี
อ่า ให้มันจริง จีพ่อทุกสถาบัน จีลูกคุณประเสริฐ
จีหลานหลานลุง
หลานลุง
หลานลุง
หลานลุนมนใช่
หลานลุง
อ่า
หลานลุง ตู่
เดี๋ยวมึงอะ กูไม่อ่านกับมันอะ
ลุงตาว
ลุงตาวจีหลานลุงตาวไม่ได้ จีราฟโคตรปัง
เฮ้ย confirm
แล้วเหรอ ของอะไร
จริง
ไวมาก
จริง
สรุปเอาอันไหน มึง
ฮะ เมื่อฝาก เนี่ยมันเร็วไป
มันทัน
ถ้าทันก็เอานะ
ถามเขาถามเขาก่อน
แล้วแต่เขา
จีบอล จริงๆจีรู้ว่าเจ้าตากเทศแล้วถึง จีนมาแล้วหลงจีนคือไม่จีนหลงจีน
สิ
ได้ ก็ต้องตอนนี้เลย ทุกคนครับ งั้น ตอนนี้ใช้ เอช จี ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปก่อนครับ ตอนนี้ G เอ่อ ถ้ามันมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราเราจะมาเปลี่ยนกันอีกรอบครับ <laughs> ครับเอ่อส่วนพัสดุมาส่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นพื้นที่ในการขายของไปครับ แล้วก็ อ่า ใช้ไปก่อนครับ เอ่อ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยๆมาเปลี่ยนกัน ถ้ามันมีปัญหามากก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยๆมีกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จีต้องไปทำงานแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับ ทำงานก่อนนะครับ
ฮะ